โอ้ยสุดยอดเก่งมาก มีนาเก่งมาก มีพลอยมีพลอยอยากจะไปกินของเขา มีพลอย มีพลอยทำหน้าแบบ <laughs> โอ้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 ย โอ้ยอยากกินของเขาว่างั้นดูทำน่ะดูทำ โน่ดูดูของพี่มีนาเขา อุ้ยอุ้ยมีการห่วงเขาด้วย
อย่าแยกแยกยิงไปเยอะ
<laughs> ไม่คือแบบห่วงมีนาข้าวมีนาแต่ห่วงมีนาดูดูทำดูทำเหมือนจะออกอ่ะว่าอยากกินอ่ะ
อยากกินก็อดกิน
อยากกินข้าวเขา มีนาดีเล่นกับน้องตลอดเลยอ่ะมีนาอยู่เป็นเพื่อน ดูพยายามดูความพยายามนี่อยากจะกินของเขานี่ ของหนูก็ต้องกินเม็ดอาหารอาหารเม็ด ดูแลบลิ้นแผลบๆเลย <laughs> หมูไว้ให้มันกินน่ะ
ชิมชิม
ไปให้มันรู้รสชาติแล้วว่า
แล้ว
มันก็เลยแบบทุรนทุรายอยู่เนี่ย
อุ้ยมันรู้หมด ต้องบอกด้วยว่าเวลาปล่อยออกมาเยี่ยววิ่งมากินข้าวก่อน
เนี่ยเวลาอยู่ในบ้านนะคะเวลาปล่อยออกมาฉี่นะก็จะวิ่งมาหาที่กะละมังข้าวพี่ๆก่อนเลยอ่ะมีพลอยอ่ะ ร้ายไหมล่ะ มีเงินมาซ้ำของมีนาดูได้หมดเลยเนี่ย
ขนาดวิ่งตามยังไม่ทันมัน
โอ้ยมีเงินอร่อยแท้
อืมอร่อยอ่ะ
มีงามีนามาอ้อน
อร่อยใช่
มีนามาอ้อนแม่
อร่อยแต่วันนี้ข้าวน้อย
ข้าวน้อยเออนี่แหละกำลังดี
ใช่
เก่งเก่งมากกินหมดไม่ต้องให้เหลือเลย มีเงินลูกรักเหมือนเดิมนะ
อื
ขู่น้องตลอด
ม เป็นไรกันนะล่ะ เอามากินน้ำนี่
ไปกินน้ำแล้ว
มา เร็วนี่นี่
ไปกินน้ำลูกไป
อ้าวมีนา
ไปกินน้ำไปกินน้ำมีเงินไปกินน้ำไปดูบ้านรกมาก
นี่มีนา
เนี่ยมีเงินเอาอะไรมากัดเต็มไปหมด
มีนามีนาเอากระดาษมาตัด
หมดแนวแนวแนวพี่มีเงินกินหมดไปแล้ว
น้ำน้ำอันเก่าก็ไม่กินต้องกินน้ำอันใหม่ด้วย
<laughs> เศร้าเลย มีพลอยเศร้าเลยอ่ะ <laughs> พี่มีเงินกินหมดไปแล้วของเขาลูก
เออกินน้ำเลย แหม
เสียใจด้วยนะมีพลอยเสียใจด้วยนะ <laughs> ตายดีกว่าวะ
เรียบร้อยแล้วตาย
ดู
เอากำลังเข้าไปมันดูหน่อยดิ อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยอีพ่อนี่ก็ช่างหยอกล้อสุดๆโอ้
อ่ะอ่ะดูดิอ่ะดูดิมันยังมีอะไรไหม
ยมันไม่มีแล้ว
ดูดิมันเหลืออะไรไหม เม็ดนึงก็เอาอะ
มันหมดแล้วมันของพี่เขาดูสองกะละมัง
อันนี้มันเด็กล้างจาน
เด็ก <laughs> กินเรียบเลย เป็นเด็กล้างจานไง
ใช่
มีพลอย หมดแล้วของตัวเองต้องกินอาหารเม็ด
เด็กล้างจานเด็กล้างจาน
โอเคค่ะ วันนี้ครอบครัวบ้านเจ้ามีเงิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย